ไม่ออกฝัก นะครับ ไอ้หนูมึงโดนล็อกตัวเลยใช่ไหม
ครับ ผมไม่ได้ไปต่อครับคุณนะ
โดนล็อกตัวเลย เออ
ครับ
เอออ่ะ อ่ะอ่ะได้เลยอ่ะ อ่ะ อ่ะโอเคเมื่อกี้คุณอ้อเนี่ย เมื่อกี้นี่เขาเป็นข้าบดีใหญ่เจ้าของไร่ทองสมบูรณ์รีสอร์ทที่เป็นมีสวนสนุกเครื่องเล่นอะไรเยอะๆที่คนไปเที่ยวกันนะ เขาบอกโคตรแม่นเลย เขาบอกโคตรแม่นเลยแม่นมากแม่นมากหนูดูแม่นมากเลย คือหมอดูเนี่ย ไม่รู้ มันแล้วแต่ ศาสตร์แล้วแต่ศิลป์นะแล้วแต่ตัวเลขบางทีตัวเลขมันขึ้นคู่กันเลย บางคนก็ดูแบบพญานาคมา ดูแบบพญานาคเหมือนกับดูลายมืออย่างเงี้ย
ครับผม
พอดูลายมือปุ๊บเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าตอนเล็กมีปัญหาอุปสรรคหรือว่าตอนไหนจะนั่นเนี่ยอาจะเนี่ยดูลายมือเนี่ย
โอ้แต่คุณอาเส้นสวยครับ
นะ
มันเข้าเขาเรียกว่าเส้นวาสนาครับมันอัดขึ้นทุกเนินเลย
เส้นวาสนาไง
ครับมันขึ้นทุกเนินเลยครับ
และ กว่าจะมีวาสนาเนี่ยมึงไม่ดูว่าลำบากมาขนาดไหนวะ
ครับผม
โอ้ย
แล้วใช้เวลาเยอะครับคุณอาเพราะว่ามือคุณอาค่อนข้างแข็ง
ฮะ เออ
ครับแล้วก็
เออ
ตัวนิ้วค่อนข้างใหญ่
เออ
ส่วนมากคนนิ้วใหญ่คนนิ้วเรียวเขาว่าคุณหญิงคุณนาย
เออ
ว่าคุณชาย
เออ
พอนิ้วโตนิ้วใหญ่ในมือใหญ่ก็เต็มที่ครับคุณอา
เออลำบากเต็มที่
เหนื่อยเหนื่อยตามมือครับผม <laughs> เหนื่อยตามมือ
โอ้ย แต่เส้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
ครับใช่
ตอนเด็กๆเนี่ยมันไม่ขึ้นนะ
ครับใช่
พอจะเริ่มสบายมันก็จะมาเองนะ เขาบอกดูเส้นนี้เส้นวาสนานะเส้นมีเงินนะ เราก็แหมเส้นกูทำไมมันไม่ขึ้นมังวะเนี่ยมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำไร่เนี่ย เอามีดฟันไม้เนี่ยมีดฟันไม้ จับจอบขุดดิน ตรงเนี้ยด้านหมดเลยนะด้านเป็นหนอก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 มาใช้มีดเหน็บเถือได้เลย เถือหนังทิ้งอ่ะที่มันนูนๆอ่ะนะมา ก็ ใช่มันด้านเลยมานะ หาตังก็ลำบากเอาเนี่ยมาแล้วโอ้โหตามหาเหลือเกินเลยรูปหล่อไปใส่เสื้อขุนดงมา
ต้องหันหลังครับคุณอา
<laughs> รูปหล่อ <laughs> เออ เออหนู ขอบคุณให้หนูเจริญเจริญแต่ว่าเราอย่างนี้ หนูเปิดดูดวงได้หนูเปิดดูดวงได้เงินเราก็ทำบุญบ้างอะไรบ้างตามอัตภาพ กินใช้ในชีวิตประจำวันบ้างนะมา แต่ว่ามันเหนื่อย ไอ้คนมาดูหมอเนี่ย ทุกคนไม่มีความมั่นใจในชีวิต ถ้าคนมั่นใจในชีวิตเขาจะไม่ดูหมอ แต่ถามว่าดวงเนี่ย ผมที่จะดูแม่นอีกคนนะ พระครูยูน อุปัชฌาย์ผมที่วัดพนมเศษเหนือ นะครับ ตอนนั้นผมจะไปตามล่าในรวมปิ่นทองคนร้ายที่หนีไปพม่า ฆ่าตำรวจ2ฆ่าชาวบ้านตายไป2เป็น4และยิงปะทะกันแล้วมันหนีเป็นในพม่าผมจะไปตามพระครูโทรมาเลย ว่ายังไม่ให้ไปนะ เพราะดวงผมดับ ท่านให้รอที่บ้านก่อน รอแล้วท่านก็มาลดน้ำมนต์ให้พระครูยูนวัดพนมเศษเหนือเนี่ย ลดน้ำมนต์แล้วอะไรแล้วท่านก็บอกเดี๋ยวยังไม่ต้องไปให้อยู่ที่บ้านก่อนแหละท่านเป็นอุปัชฌาย์ผมตอนบวชไง จนกระทั่งอีกวันหนึ่งหรือ2วันท่านบอกไปได้แล้ว
ได้เลิก
ได้เลิกแล้ว
ได้เลิก ได้เลิกครับ
ได้เลิกแล้ว
ได้เลิกออกรบ
ได้เลิกออกรบแล้ว
เหมือนพระมหากษัตริย์ดูเลิก
ใช่
ยกทัพครับคุณนะ
ใช่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ อีกอันหนึ่ง อันนี้เรื่องหมอดูอีกนะ พระอาจารย์มณฑล วัด อรัญญวาสีที่ทองผาภูมิเนี่ยเป็น อาจารย์ที่ อาเคารพนับถือ ตอนนั้นจะไปตามล่า คนร้ายที่ยิงไอ้สิบตำรวจตรีนิตินัยแต่แดงเพชรไอ้จ่อยมันใช้อาวุธปืนอาก้ายิงเจ็บสาหัสกระเพาะกระเด็นเลยยิงต่อสู้กัน อาวิสามันได้คนหนึ่งแล้ว แต่ไอ้นี่หนีไปพม่า หนีไปฝั่งพม่าไอ้จ่าชูก็ไปกับอาด้วยจ่าชูสาแก้วอยู่เนี่ยแล้วก็ลูกน้องมันเป็นชาวบ้าน อีก2คน พอเราจะไปหลวงพ่อบอกยังไม่ต้องไป นอนที่วัดก่อน ก็บอกทำไมอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปเดี๋ยวมันจะมืดบอกไม่เป็นไร ประมาณสัก4 ทุ่มได้ท่านบอกไปได้แล้วดวงมันดับแล้ว
ได้เวลา
ได้เวลาและเราจะไปได้ไงวะไปได้ไปก็ได้แค่ด่านเจดีย์3องค์ ไม่มีทางทันมันอยู่แล้วนอกจากไปนอนรอและรอเฝ้าว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ไปเนี่ย เรามีเครื่องดักฟังโทรศัพท์ด้วยเครื่องเราซื้อจาก ฮ่องกงมา มันเมื่อก่อนโทรศัพท์มัน800 900ใครโทรใกล้ก็จะดักฟังได้หมดได้ยินได้หมด
เหมือนสัญญาณวิทยุเลย
แต่เหมือนสัญญาณวิทยุเนี่ยเราจะดักฟังได้หมด พอเราไปปรากฏว่าตัวมันเนี่ยหนีเข้ามาเมืองไทยแล้วมันนัดให้เพื่อนมันไปรับ
โอ้จังหวะ
แล้วมันเข้าใจว่ารถเรากับไอ้จ่าชูที่ไปเนี่ยเป็นรถพวกมันที่จะมารับ
อ๋อ มารับถึงที่ครับ
มันออกมาก็เลยได้ยิงปะทะกัน
ครับ
เนี่ยคือ
จังหวะ
เลิกฐานาที
ครับผมจังหวะ
ซึ่ง อาดูไม่เป็นหรอกแต่อาเอาสบายใจ สบายใจ จมูกขวาโล่งก็ก้าวเท้าขวา จมูกซ้ายโล่งก็ก้าวเท้าซ้ายและถ้าสบายแต่ถ้าหงุดหงิดใจก็จะไม่ไปเลย ถ้าวันนี้ สมมตินัดกับ อาจารย์พัฒน์เข้าไว้ราชบุรี รู้สึกหงุดหงิดใจโทรแคนเซิลเลยไม่ไป แต่ถ้าสบายใจโล่งๆก็จะไป
ครับ
เนี่ยจะเป็นคนอย่างเงี้ย
อันนี้ใช้ฤกษ์แบบโบราณครับคุณอา
เลิกแบบโบราณใช่ไหม
ฤกษ์แบบโบราณเขาจะใช้ sense
ใช้เซนส์
จิ้งจกทักนะครับก้าวเท้าออกมาแล้วมันสะดุดมันติดขัดโดนหินอะไรไหมครับออกมาแล้วรถเป็นอะไรไหมครับฤกษ์โบราณ
อาเป็นผู้กำกับทางหลวง
ครับผม
ขับรถออกมา พอขับรถออกมาจะไปที่ทำงาน ปรากฏจิ้งจกตัวน้อยๆอ่ะ
ครับผม
มันเป๊ะมากลางกระจกเลย มึงมาจากไหนวะเนี่ย จะออกหมู่บ้านกฤษดานคร26ที่เช่าอยู่ จะเลี้ยวซ้ายไปหน่อยเดียวก็ตรงท่าตำหนักที่ทางหลวง
ครับผม
ที่จริงอาเปิดที่ เช็ดกระจกก็ได้
ครับผม
มันก็ปัดหล่นไปแล้วแต่เดี๋ยวมันไปบีบจิ้งจกตายตัวมันน้อยเราสงสารมัน ก็เลยจอดรถชิดซ้าย และไล่จับมันแม่งก็วิ่งหนีเราก็จะไล่จับมันก็มุดไปตรงกระโปรง ปรากฏมีรถแซงอาไป2 คันออกจากหมู่บ้านเหมือนกัน พอเลี้ยวซ้ายไปหน่อยเดียว10 ล้อมาจากกรุงเทพ จะเข้าไปนครปฐมยางระเบิด ทับตุ้ม
โอ้โห ครับ
ตายคาที่4 ศพแล้วไฟลุกไหม้เลย เราก็รีบวิ่งไปดูยังไม่ดับเครื่องรถเลย โอ้ยไอ้จิ้งจกมันมาช่วยชีวิตเรา
มาเบรกครับคุณอาชะตาเราใช่ครับจะมาเกื้อกันเกื้อ
มาเบรกเรา มันมาเบรกเรา แต่จิ้งจกทัก เราก็ฟัง อย่าว่าแต่คนทักเลยจิ้งจกทักก็ฟัง
ครับผม
อีกทีหนึ่งไปกับท่านปลัดสุวัฒน์ไทยศรีวิชัย ไปตรวจงานเขาเรียกงบเงินผลาญเงินผันน่ะ มันมีการทุจริตกันอะไรกันและท่านปลัดสุวัฒน์เนี่ยเป็นกรรมการตรวจรับอาเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ปลัดสุวัฒน์ซ้อนท้าย
ครับผม
แล้วไปขัดผลประโยชน์เขาเขาจะมาดักยิงตรงสะพานข้ามคลองมันจะเป็นไม้ซุงแผ่นสองแผ่นน่ะเราจะต้องขับข้ามคลองเขาจะดักล่อเราตรงนั้น
อ๋อครับผม
ปรากฏว่าระหว่างขับรถมา มันไปเหยียบหินทั้งที่ทางมันเป็นฝุ่นมันไม่มีหินนะแต่ไปเหยียบหินยางแม่งระเบิดเลย
อืม
ปึ๊กปะก็ไม่ได้เรามีเครื่องปะอยู่แล้วถ้ารั่วเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอามาปะและใช้สูบติดรถมัดท้ายไปไม่สุดก็
ครับ จังหวะครับผม
ปรากฏว่ายางระเบิดก็เลยเอารถเข้าข้างทางปูผ้าขม้านอนไอ้พวกดักยิงมันเลยดักยิงไม่ได้
อ๋อจังหวะมันคลาดกันครับคุณอา
จังหวะมันคาดกันเนี่ยคือดวงนะ
ครับผม ใช่ครับชะตาทั้งนั้นเลย
ใช่
เฝ้ารอความสำเร็จในวันข้างหน้า
ได้ สวัสดีสวัสดีครับมันก็วุ่นวายอย่างเงี้ยในร้านก็วุ่นวายอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะหลบ ไปซะเดี๋ยวนึงสวัสดีครับมา สวัสดี นะ ได้ลูกได้โชคดีได้โชคดีนะลูกให้หนูเจริญเจริญนะลูกคิดอะไรสมความ
ปกติคุณอาอยู่วัดธรรมดาไหมครับหรือว่าอยู่
ก็จะมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาก็ถ้าจะวันเสาร์วันอาทิตย์วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเย็นวันศุกร์ก็จะมาวันเสาร์ก็จะอยู่เนี่ยนะ
อ๋อครับผม
หนูว่างก็มาแต่ว่าบางอาทิตย์ก็จะไปถือศีล
ครับผม
มาอาจจะอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรไม่แน่นอนนะโชคดีนะลูกนะ
ขอบคุณครับคุณอาครับ
ขอให้คุณพ่อปลอดภัยนะ
ครับผม
การดีไอ้หนูเอานี่ไปกินเถอะฝาก
นี่เป็น
โอ้2 เม็ดไอ้โปรติว่าแบ็คซิก
อ๋อครับที่คุณอาเป็นพรีเซนเตอร์
เขา ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรอกกิ
อ๋อครับผมแล้วมันดี
นเสร็จแล้ว ไม่ใช่กินแล้วก็เราก็มาพูดว่าผมกินอย่างเงี้ยไอ้นี่แหละไอ้เนี่ย
อ๋อ ครับ
ครูป้อมนี่แหละมาถามนะครับพอเรากินดีเขาไอ้โปรติว่าเขาเลยเอาไป นั่น
ครับ
เอาคำพูดเราเนี่ยไปโฆษณาให้อะไรให้อย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ไปว่าบริษัทเขาโปรติว่า นะ ไม่นี่กินนี่อันนี้เป็นเพื่อนอาผู้หญิงครูโรงเรียนเดียวกัน ก็กินอยู่ในกลุ่มพวกเราเนี่ยพอดีปุ๊บก็บอกกันบอกกันบอกกันอย่างเงี้ยใช้บอกต่อใช้บอกต่อ มันมีหลายยี่ห้อไง
อ๋อครับผม
มันมีหลายยี่ห้อแต่วันละ2 เม็ด2 เม็ดพอแต่ถ้ายังไม่ปวดแข้งปวดเข่าอะไรก็
ครับ เม็ดเหรอครับคุณอาครับ
ไม่ต้อง มัน ที่อากินเพราะแม่งอาสูบบุหรี่ไงกูกลัวเป็นมะเร็ง
อ๋อ ผมจำได้มีอยู่ไลฟ์หนึ่งที่มีคนถามคุณอาว่าเลิกบุหรี่ทำยังไง
ก็จะตามกูจะตอบมึงได้ยังไงกูยังไม่เลิกเลยมาเนี่ย
แล้วคุณอาก็บอก ครับผม
แต่ว่าสูบไม่ฮึดไงแต่ว่าเราก็ระแวงบังเอิญมีอาจารย์มหาลัยเชียงใหม่เนี่ยเขา อาจารย์มหาลัยเชียงใหม่เนี่ยเขาเอาสารเซซามีนที่สกัดได้เนี่ยมันสกัดมาจากงาดำไงไอ้พันธุ์สายพันธุ์อุบลราชธานีพอเขาสกัดได้ เขาก็เอาไปใส่กับ ไอ้เซลล์มะเร็งมั้งมันมีในคลิปอะแล้วปรากฏไอ้เซลล์มะเร็งแม่งหด
อ๋อครับ
ไอ้เราก็ เมื่อก่อนนี้จะใช้งาดำมาคั่วกินเองไง แล้วเราก็เลยลองซื้อมากินพอไปออกรายการคุณหนุ่มเขาให้มา2 กล่องเขาว่าเอาไหมเอาสิไอ้เหี้ยของฟรีใครไม่เอาแล้วมาอย่างเงี้ยนะ
แต่ว่างามันสมุนไพรโบราณนะผมเป็นสมุนไพรของโบราณมากงาเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ ก็ลองไปกิน
ครับได้
มา แต่อาไม่ได้ได้มาฟรีนะซื้อเขาเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณมากครับ
เจ๊ใช่ป่ะ คือ เวลาเราสั่งซื้อเขาไม่ได้ลดเปอร์เซ็นต์ให้เราด้วยนะ เราสั่งซื้อผ่านไอ้อะไรวะไอ้ Shopee อะที่มันมี เขาเรียก Shopee ไอ้ลาซาด้าไม่ค่อยลดไอ้ Shopee เนี่ยมันให้แต้มอะไรเนี่ยมันทำให้ลดได้
อ๋ออันนี้คือเราไม่ได้ contact กับเจ้าของ
ไม่คนแตกค่าอะไรละ
อ๋อ อันนี้ไม่ <laughs> อันนี้เป็น อ๋อเป็นพรี สปอนยังไม่เข้าเหรอครับตอนนี้สปอนเซอร์ยังไม่เข้า
อ่ะ ไอ้สปอนเข้าตอนแรกที่เขาให้ช่วยพูดแล้วก็3
ครับผม
เดือนตั้งนานมาแล้วนะแต่ว่าถ้ามันดีเนี่ยเราก็บอกตอนนี้ผมเนี่ยจะกินอย่างนี้
อ๋อครับผม โอ้โห
สมมติว่า
ขอบคุณครับ
น้องผมเนี่ยไอ้ปลายเส้นประสาทเนี่ยเขา เหมือนกับ คล้ายๆจะเป็นสโตรกเป็นอะไรเนี่ยผมก็ใช้ปั่นกระเทียม ใช้กระเทียมเนี่ยมาปั่น ปั่นแล้วก็พริกไทยดำ กระเทียมก็กินกระเทียมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยกินแล้วมัน เหม็นตัวมันเหม็นปากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากจะหาย เราก็กินให้มันร้อนท้องมาก็ทำอย่างเงี้ยแต่พอมันมีใครทำผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยเราก็จะกิน มันก็มันเหม็นน้อยหน่อยมันเหม็นน้อยหน่อย
กินง่ายกินง่ายขึ้นนะครับนะกินง่ายขึ้น
อ่ะโชค ใช่กินง่ายขึ้นโชคดีนะลูกโชคดีโชคดีให้เจริญเจริญลูกนะสวัสดีครับ
ครับผมคุณนะ ครับ
ไอ้หนู
ครับผม
อาทำคลิปไม่เป็นลง TikTok อะ
อ๋อ เดี๋ยวว่างๆมาทำกันไหมครับคุณนะ
ไม่ต้องนะ คือเงินทองมันก็ไม่ได้
ครับ
ที่ไม่ได้ไปไลฟ์ทางอีกช่องหนึ่งเนี่ย คนที่จะให้ตังค์ผมเนี่ยคือ FC ผมก็เกรงใจ เขาต้องมาให้รางวัลผมอะไรผมอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ถ่ายรูปครับ ยังไลฟ์อยู่ครับ
อ๋อ คือเขาเนี่ยต้องมาให้รางวัลเราเราก็เกรงใจ ก็เลยมา เอาอีกช่องหนึ่ง มาช่องแดงเนี่ยไอ้ช่องแดงเนี่ยผมไม่ต้องไปรบกวน FC
ครับผม
มีคนเข้ามาดูเยอะ คุณก็ต้องคิดตังค์ให้ผมตามอัตภาพแต่มันได้ไม่กี่ตังค์หรอก
ครับ
เดือนหนึ่งก็จะได้สัก
2 ล้าน
ไม่2 ล้าน 5ไม่ใช่ 2 ล้านวิวเดือนหนึ่งก็จะได้สัก200
เดือนเอา
เหรียญ300 เหรียญ ไม่ถึงหมื่น โอ้ย
ก็ยังดีนะได้ค่าปุ๋ย
ไม่ถึงหมื่น ไม่ถึงหมื่น
ก่อนนะครับ
ก็พอค่ากาแฟมา ถ้ายืน เดี๋ยวโทรศัพท์เขาหล่นนะ ถ้ายืน เดี๋ยว ไม่เก็บเอาไว้นี่ เอาไว้นี่
ไม่รู้แหละ ผมไม่รู้นะว่ามีปืนนะ ไม่รู้หรอก
โอเค โอเคโชคดีลูกโชคดี
เดี๋ยวผมมาเยี่ยมใหม่นะ
ได้ลูกได้ คือ ถ้าวางกระเป๋าแสดงกระเป๋าไม่มีอะไรแล้ว แสดงกระเป๋าไม่มีอะไรแล้วกระเป๋าตังค์เอาไว้อย่างเงี้ยมันเหลือแต่กระเป๋าเปล่าๆแล้ว อ๋อก็ถ่ายได้ ไอ้ห่าแข่งกับหมอพัดนี่กูท่าจะเจ๊งไว้เพราะมันหลอกกว่า แต่ผมเนี่ยจะนำหมอพัดหน่อยเพราะผมอายุ69แล้วจะ70ยังไงผมก็ตายก่อนได้ไปจองที่ในนรกแน่ โชคดีโชคดีลูกโชคดีไอ้หนูโชคดีลูกนะ โชคดี
ได้ครับ
หมอรักยิ้มกลับแล้วครับกินข้าวไป4 จาน โอ้ยเด็กกำลังกินกำลังนอน นี่ถ้าเมียหุงข้าว สองกำมือแบบผมเนี่ยนะมันเตะเมียตายเลยเนี่ย โอ้ยกิน นะ โอ้ยกำลังกินเลยโอ้ยนี่จะเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว เด็กกำลังโตฮะ น่ารักอ่ะ แต่ผมยืนยันนะ เขาดูโคตรแม่นเลย นะ มาใครถ่ายรูปมา มาเชิญเชิญ
ลุงนี่เป็นลูกพ่อชูคนโต
เหรออ๋อสวัสดีโจ
แล้วนี่ก็
ลูก
แล้วก็นี่แฟนคนแรกแก
เหรอโอ้ มา นี่ลูกไอ้ชูศักดิ์แก้วอยู่มือขวาผม นี่เมีย มา
โทรศัพท์
ไม่เป็นไรไอ้หนูมาข้างหน้า มาข้างหน้า
ครับตรงนี้ด้วยครับ บัง
โอเคครับครับสวัสดีครับโชคดีลูกโชคดีลูกอ๋อสวัสดี สวัสดีลูกอ๋อสวัสดี ได้ได้ ไอ้ชูเนี่ยมือขวาเลยนะ มีเองคนแรกใช่ไหมและไอ้โก้ ไอ้กิ่ง แล้ว โชคดีนะลูกนะ ก็ดีลูก เอาใครถ่ายรูปมาเลย มาใครถ่ายรูปมาเลย
เอาไอแพดถ่ายรูปสวย
มา มาลูกมา
ถ่ายไปกวดพ่อมา เดี๋ยวนะแป๊บนึง
หน้าจอดับเลย
1 2 3 1 2 3
ครับ ครับโชคดีแล้วมาเชิญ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 ครับ
ส่งให้ในไลน์
ถ่ายรูปแบบ
ผมก็นะครับ
ถ่ายรูปไป แม่ไปถ่ายแล้ว ถ่ายป่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาใครถ่ายรูปเชิญเลยเดี๋ยวจะผมต้องออกไปถ่ายคลิป ที่ลงรถสวัสดีครับเชิญ
มาถ่ายรอบหนึ่ง
ถ่ายอีกรอบ
มา
บอกว่านะครับ1 2 3รูปครับ
ได้ คนสวยสวยไม่สวย
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญสวัสดีลูก มาเซลฟี่
รูป10 บาทได้บาทเลย เอาทำไมเงียบกัน ตามสบายใจเลย
สวัสดีลูก
ถ่ายใหม่นะครับคนสวยแต่รูปออกมาไม่สวย
รูปมาไม่สวย
คนสวย เอาก็ได้เลย จะยืนไงให้สวยเนี่ย
จะทำไงให้สวยอ่ะ
เย่งเหรอ
นะครับ1 2 3
เปลี่ยนท่า
1 2
เอาให้สวยนะไม่สวยก็จะยืนอยู่นี่แหละ
ยืนอย่างเงี้ยยืน ไม่ยืนดูยืนเป็นแบบนางงามก็ยืนไม่เป็น
ได้ ได้เลย ได้
แล้วไม่สวยมาใหม่ไม่สวยมาใหม่ เราลบไปยังบอกว่ายืนแบบนางงามก็ยืน
ไม่เป็นไรครับเชิญเลย
ได้โชคดีครับ ได้เดี๋ยวเซ็นให้
ถ่ายรูปครับ
เชิญเชิญ
1 2
ครับโชคดีครับเดี๋ยวเซ็นให้ เอาปากกา เดี๋ยวต้องไปถ่ายที่โน่นใช่ไหมจะได้เงียบใช่ไหม เหรอ อันนั้นดีกว่าเมื่อกี้ดีกว่า